สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้ร้าน2รถสวยพามาชมรถขุดเล็กนะครับผม KUBOTA U25S นั่นเองนะครับผม คันนี้ราคาไม่แพงเลยนะครับผมและได้เป็นรุ่นใหม่นะครับดีไซน์ทันสมัยทรงกลมนะครับ ใช้งานดีคล่องตัวเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในที่แคบใช้งานในเมืองหรือว่าจะเป็นบนถนน ในสวนในไร่ คันนี้เข้าที่แคบได้ดีเลยทีเดียว มาพร้อมกับ control น้ำมันนะครับ control สั้นนะครับการใช้งานง่ายนะครับดูแลไม่ยุ่งยากเลยนะครับผม การ service ก็ดูแลได้ง่ายนะครับไม่ยุ่งยากคันนี้มาพร้อมกับลาย piping หัวกระแทกด้วยนะครับผม ซึ่งได้ option มาครบคันเลยทีเดียวมาในรูปแบบหลังคา เรามารีวิวกันเลยนะครับเราเริ่มดูที่บุงกีนะครับผม อันนี้ก็เป็นบุงกีเดิมๆนะครับฟัน4ซี่นะครับผม สภาพบุงกีนะครับ เดี๋ยวพาวนรอบรถ ก็มาดูกันเลยนะครับบุงกี บูมอาร์มสวยนะครับผม KUBOTA นะครับยี่ห้อชัดเจน อันนี้จะเป็น control นะครับสวิงซ้ายขวานะครับผมตัวนี้เป็นตัวเดินนะครับ อันนี้เป็นตัวบังคับผ่านดันนะครับก็คือตรงด้านนี้นะครับ อันนี้จะเป็นคันเร่งนะครับผม เบาะนั่งก็สภาพสวยนะครับไม่มีการฉีกขาดใดๆ มีคำว่า U25S ทางด้านข้างของตัวรถนะครับซึ่งบอกว่าคันนี้เป็นไซส์ 25 นั่นเอง อันนี้เป็นภายในด้านหลังนะครับ ด้านหลังของตัวรถ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับขนาด3สูบนั่นเองนะครับผมเครื่องยนต์KUBOTA ปั๊มเป็นปั๊มนิ้วนะครับปั๊มรุ่นใหม่ทำงานไว มีคำว่าKUBOTAอยู่ทางด้านท้ายรถก็คือตรงด้านล่างนี้นะครับผม ช่วงล่างแท็กเหล็กนะครับผมพร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์นะครับ ทางด้านขวาก็ จะเป็น แบตเตอรี่นะครับผม ถังน้ำมันดีเซลนะครับอันนี้ถังน้ำมันดีเซลอันนี้เป็นแบตเตอรี่ อันนี้เป็นถังไฮดรอลิกนะครับผมเปิดเติมตรงนี้นะครับผม ก็อันนี้เป็นทางด้านขวาของตัวรถมีคำว่า U25S ทางด้านข้างนะครับ KUBOTA ก็เป็นที่นิยมกันอยู่แล้วนะครับผมซึ่งมีชื่อ ในบ้านเราก็ค่อนข้างนิยมกันค่อนข้างเยอะนะครับผม ใช้งานก็ระบบ KUBOTA ไวอยู่แล้วนะครับผม ท่านใดที่มองหารถขุดใช้งานราคาไม่แพง คันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามา ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ท ให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมกัน อันนี้ก็เป็นกุญแจ หน้าจอ อันนี้เป็นเลขไมล์นะครับ 8,308 ชั่วโมงนั่นเอง อันนี้ก็ ดับที่กุญแจ ปกติครับผม คันนี้นะครับ KUBOTA U25S นะครับผม ร้านสองรถสวยนะครับเสนอขายอยู่ที่ 259,000 บาท 259,000 บาทลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถโทรเข้ามาสอบถามเซลล์ฝ่ายขายจับจองได้เลยนะครับ 0616960160 0616960160 นะครับผม ทางร้านเราสามารถจะส่งสินค้าได้ทั่วประเทศนะครับสามารถจะส่งสินค้าได้ทั่วประเทศนะครับผม ท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ